สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับขวัญข้าวค่ะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็จะพบขวัญบ่อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ขวัญก็จะมีรถนะคะมาลงให้คุณลูกค้าดูนะคะ ทุกวันเลยค่ะ จะมีรถหลากหลายรุ่นนะคะ แล้วก็หลายแบบค่ะ แต่งหลากหลายสไตล์นะคะ ให้คุณลูกค้าชมนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ขวัญก็ต้อง เอารถ Ford Ranger นะคะ แต่งสวยๆค่ะมาให้คุณลูกค้าดูอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหลังขวัญนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระบะแคปนะคะ ยกสูงนะคะ XL Plus Sport ค่ะ ตัวใหม่ปี 2021 เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะและก็ตอนนี้นะคะ ขวัญมีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ดาวเริ่มต้นแค่0 บาทเองนะคะ หรือถ้าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ก็ติดต่อผ่านขวัญได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ว่าคันนี้ค่ะขวัญแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ก็รบกวนคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงให้ขวัญนิดนึงนะคะ กดหรือยังคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ รถตัวนี้นะคะขวัญก็จะใส่นะคะ หน้า F150 Spider นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่นิยมที่สุดนะคะ ในขณะนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ หน้า Spider เราก็จะมีไฟนะคะ Daylight 3 ดวงค่ะ ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกันชนค่ะตรงนี้ กันชนก็จะเป็นกันชนตัว C นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ ด้านหน้าเป็นไงคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ หน้า F150 Spider ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่เอาสกู๊ปหน้านะคะ เพื่อให้กระโปรงหน้ารถดูสวยงามขึ้นนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นสติกเกอร์ Ranger น่ารักน่ารักให้ด้านบนนะคะ แล้วก็หน้า F150 ตรงนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะยางนะคะ ยางตัวนี้ค่ะจะเป็นยางเดิมนะคะ มาจากโรงงานค่ะ ซึ่งเป็นยาง Bridgestone นะคะ ขอบ 16 มาพร้อมกับแม็กสีดำดูสวยงามมากจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีดำด้านเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีกันสาดข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ ที่เห็นด้านข้างค่ะ จะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายโคลนนะคะ ตัวนี้ค่ะให้กล้องพาดูรอบๆนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ดูลายสติกเกอร์แล้ว ก็สวยงามใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะไม่ชอบลายนี้นะคะ อยากได้ลายไหนขวัญ ก็สามารถส่งให้ขวัญได้นะคะ หรือ คิดลายไม่ออกนะคะ ขวัญก็มีลายให้เลือกอีกเป็นร้อยลายเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นข้อไฟท้ายให้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วลายสติกเกอร์เนี่ยลายโคนนะคะ ขวัญจะใส่ให้ถึงฝากระโปรงท้ายเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ข้อมือเปิดฝาท้ายนะคะ พร้อมกับปลายดาบนะคะ เช่นกันค่ะ แล้วก็ด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Outlander นะคะ ตัวนี้ค่ะ คงทนแข็งแรงค่ะ สามารถใช้งานได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เราดูนะคะ ภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวขวัญพาไปดูภายในดีกว่านะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับจอนะคะซิงค์ใหม่นะคะ หน้าจอ 8 นิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้รองรับนะคะ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถ ฟังเพลงได้นะคะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็ แคปของเรานะคะ อย่างที่ขวัญบอกค่ะ กว้างขวางจริงๆค่ะ ตัวนี้สามารถนั่งได้นะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนั่งได้ถึง 4 คนเลยค่ะตัวนี้ เพราะฉะนั้นแคปของเรานะคะ สามารถใช้บรรทุก ของได้แล้วก็สามารถไปไหนมาไหนกับเพื่อนได้อีกหลายๆคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ค่ะอเนกประสงค์จริงๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆตัวรถอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นไงคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนแค่ ด้านหน้านะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เปลี่ยนด้านหน้าเป็นหน้า F-150 นะคะ Spider นะคะ แล้วก็พร้อมกับ roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีลายสติกเกอร์นะคะ อยู่รอบคันด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ อยากแต่งเบาๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านขวัญได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ 0946599596 นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชุดแต่งขวัญไม่ได้มีเท่านี้นะ ชุดแต่งมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ส่งรูปมาให้ขวัญได้เลยค่ะ หรือติดต่อผ่านขวัญได้เลยค่ะ เดี๋ยวขวัญแนะนำให้นะคะ ขวัญมีโปรโมชั่นให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ ทั้งใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสวยๆอีกเยอะแยะเลยค่ะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอยู่ภาคไหนนะคะ ก็สามารถจองออนไลน์ที่บ้านได้เลยค่ะ สามารถรอรับรถที่บ้านได้เลยนะคะ นี้ค่ะ ขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ